ตอนนี้นะครับผมก็วายสายชุด control มอเตอร์นะครับมอเตอร์สามเฟส ด้วยกันห้าตัวนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับผม อันนี้ก็ใช้สาย สายอ่อนนะครับสายขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า square mil นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็มีตัว phase protection ด้วยนะครับผมนะครับป้องกันไฟตกไฟเกินไฟไม่สมดุลนะครับ สามเฟสทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ขาด overload ไปตัวหนึ่งตัวนี้กำลังสั่งซื้อนะครับผมพอดีมีอยู่สี่ อ่าสี่ตัวนะครับ อันนี้ขาดอยู่ตัวหนึ่งก็กำลังสั่งซื้อมานะครับ อันนี้ก็จะไปควบคุมมอเตอร์ทั้งหมดห้าตัวนะครับผมนะครับ อันนี้ก็มีตัว field control ด้วยนะครับ field control อันนี้เราใช้ตัว phase protection ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าเราสามารถคุมได้นะครับ คุม magnetic ทั้งห้าตัวก็คือคุมมอเตอร์ทั้งห้าตัวเลยนะครับ โดยที่เราใช้ตัว รีเลย์เข้ามาในวงจรนะครับ นะครับเราสามารถแยกได้นะครับ เราไม่จำเป็นว่ามอเตอร์ห้าตัวสิบตัวเราซื้อตัว phase protection สิบตัวอย่างนี้ก็ไม่ไม่ใช่นะครับเราสามารถมาแยกนะนะครับผมมาควบคุมได้ตัวเดียวนะครับสามารถควบคุมได้หลายตัวนะครับควบคุมได้หลายตัวโดยที่เราใช้ตัวรีเลย์เข้ามาในวงจรนะครับอันนี้ผมก็ใช้รีเลย์อยู่สองตัวนะครับสองตัวนะครับ นะครับที่เป็นรีเลย์สองร้อยยี่สิบนะครับผมนะครับ ตัวตู้นะครับผม อันนี้นะครับเป็นตู้แบบกันน้ำนะครับตู้กันน้ำ อันนั้นก็เป็น ชุดนะครับไฟสถานะนะครับไฟสถานะแล้วก็ selector switch นะครับ